เก็บไหมเนี่ยแบบเนี้ย
ไม่ขม
ขมเหรอ
อืม
ขมจริงเหรอ ขมที่ไหนอ่ะเพชร
ที่หวาน จะให้กิน
หวาน หวานจุ่มสุดเลย หวาน นี่นะคะผลผลิตของเราที่ไม่อยากเก็บแต่ก็ต้องเก็บมาพี่นะ
หนาวแล้ว
หนาวแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ BeeTee Family
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ค่ะก่อนจะรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดติดตามและกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ BeeTee Family นะครับ
ทุกคนคะวันนี้วันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
หรือว่าสองพันยี่สิบห้านะครับ
อากาศหนาวแล้วนะคะทุกคนต้นพริกตัวอะไรก็คือเฉาหมดเลยวันนี้เราสองคนก็จะมาเก็บพริก
เก็บให้หมดเลยนะครับวันนี้
เก็บทั้งพริกแล้วก็มะเขือเทศด้วยนะคะ
เอาแช่ตู้เย็นไว้นะครับ
ใช่ค่ะไปลงมือเก็บกันเลยค่ะ
เก็บเลยครับ
หนาวมากทุกคนวันนี้
หนาวจนปากซีดหมดเลย
ทั้งลมก็แรงด้วย โอ้ย เก็บไว้ไหมเนี่ยพี่ ไม่หนาวจัง มาก คือทุกอย่างเฉาไปหมดเลยนะคะทุกคน
เหี่ยวเพราะความเย็นนะครับ เย็น ใส่หมวกใส่หมวกหนาว
ใส่หมวกไว้ด้วย
เย็นเย็น
เย็นมาก เย็นแบบเย็นเยือกเลยทุกคน เย็นไม่อยากทำอะไรเลยแต่ว่าก็เสียดายนะพี่ทีเนาะ
ใช่เสียดายครับต้องเก็บให้หมดมะเขือมะอะไรด้วยนะ
เดี๋ยวให้ดูทุกคนดูตอนเช้าก่อน อย่างเฉาหมดเลยนะคะเนี่ย นี่นะคะก็ต้นมะเขือก็เฉาหมดเลยนะคะทุกคนดูดิ อืม มือก็เย็นพริกก็จะเก็บทั้งหมดเลยนะคะ
เก็บเลยนะครับ
ค่ะ
เก็บเขือกันเลย
พี่เดียวกระป๋องวางไว้ก่อนสิ มาวางข้างล่างเนี่ยกระป๋องหน่อย
มันก็เก็บไป เก็บไปส่วนหนึ่งแล้วครับ ก็มีเยอะนะครับมีลูกแก่ลูกแก่ก็จะเอาไว้ปลูกที่หน้า เนี่ยมะเขือเรา
จะเก็บหมดเลยนะคะ
เย็นมากนะครับเย็นจริงๆเย็น
ทุกคนดูลมแรงนะคะเนี่ย
เย็นจะเยือก
เราเสียดายนะทุกคน
นี่ใบก็โคตรอย่างกรอบเลยครับเหมือนทอดเลย
<laughs> ใบมะเขือทอด อืมกับพริกเราก็จะเก็บหมดเลย
พริกเผ็ดนะครับเนี่ย
พริกเผ็ด
เราก็จะเก็บทั้ง ทั้งหมดเลยเพราะไม่เก็บไม่ได้พรุ่งนี้มันจะติดลบแล้ว
พรุ่งนี้ติดลบสององศานะคะจะเริ่มตั้งแต่ตอนเย็นนี่แหละค่ะ จะเก็บทั้งหมดเลยทั้งพริกมะเขือเทศแล้วก็มะเขือนะคะ ทุกคนมาดูต้นองุ่นป่าของเราสิ
อย่างน้อยเราก็ได้กิน
เนี่ยองุ่นป่านี้ก็จะได้ทำค้างให้นะคะเพราะว่ามัน
หลาย
เราจะตัดออกหมดเลยเนาะพี่ทีเนาะ อืม นี่ผักเราเฉาหมดแล้วทุกคน
เก็บไว้ตรงนี้
อันนี้ใบผักชีฝรั่งนะคะแต่นี้ก็จะเป็นต้นผักบุ้งนะทุกคนผักชีฝรั่งนี้ จะเอาไปใส่ลาบปลาอยู่นะคะ มะเขือเทศของเราดูใบมะเขือเทศเฉาหมดเลย นี่เหลือสภาพความเป็นสวนที่สวยน่ารักเลยนะคะ
ไปเนาะหนาวแย่
เย็นมาก
ติดลบแล้ว คำว่าติดลบนี่พริกมันจะเฉาแล้วก็ ลูกมันก็กินไม่อร่อยหรอกมันเย็นแบบ
แค่มันจะฝ่อหมดเลย
บอ
ลูกเล็กๆกระจิ้วเดี๋ยวก็เก็บนะคะ อ๋อพี่ตงโมเป็นอะไร ฮะ
เก็บพริกช่วย
แตงโมจะเก็บพริกเหรอลูก เราก็จะเก็บหมดเลยนะคะ
ที่เขาเขียที่เขาใส่อะไรที่มะเขือเด็กๆ
ฮะ
อืมเอาเหมือนซุปกินกับมะเขือ
มะเขือโอ้โห
เออ เยอะนะ
พริกเรา พริกเรา ถ้ารื้อขึ้นเราก็จะเห็นลูกสีเขียว
พริกแปลงนั้นแปลงหนึ่งเนี่ย มะเขือเนี่ยก็อุตส่าห์แบบ เป็นขึ้นจะได้นะ
นี่เป็นพริกแห้งของเรา ได้ไหมเนี่ย เนี่ยเนี่ยได้แล้วเนี่ย อืม พริกหวานเผ็ดไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
ไม่ผม
ขมเหรอ
อืม ลองกินดูสิ
ขมจริงเหรอ อืมขมจริงเหรอเนี่ยเผ็ด เออ
ไม่พริกอันนี้นะผม พริกหวาน จะให้กิน ผมปาก ใช่ไหม
อันเนี้ย อันนี้พริกหวานนะทุกคน นี่พริกพริกหวาน
หวานขมของผมมันไม่ทน
ลองชิมดูก่อนเนี่ย ดูลองชิม หวาน หวานจนสุดขีดอ่ะ อืม หวาน
พริกเนี่ยไปใส่แกงหน่อไม้ลูกโดดนะครับ ลูกกระจิ้วเดียวเอง แต่เผ็ดมากนะ
เผ็ดเอาเลยเผ็ดจริงๆแล้ว นี่ค่ะ
เออหนาวแล้ว
มะเขือเทศสีเขียวนะทุกคน นี่แบบนี้
เนี่ย
นี่ค่ะ
ใหญ่ต้นใหญ่
เป็นใหญ่ๆไหม
โอ้
ใหญ่มาก
ต้นมันยังไม่ตัดหรอกให้มันสุกก่อนนะ
ใช่ ได้อยู่ <laughs>
ให้มันสุกก่อนครับมันใหญ่เลย
มันใหญ่อยู่
อืมสุกหน่อย
มะเขือเทศยังมันยังได้ไง
อืม เพื่อที่ยังเย็นอากาศเย็นยังได้อยู่
ใช่ค่ะเขาชอบ เต็มดกเต็มเลยนะคะทุกคนมะเขือเทศ จะรอให้สุกอีกสักหนึ่งเดือน เก็บตอนหิมะตก <laughs> อาจจะรื้อต้นนะคะ พี่ดูนี่สิ นี่ สวยสวยแบบแบบที่เขาปลูกเลยพี่ดูดิ
อืม
ทั้งสองช่อ
แถวแถวแถวมันห้อยลงไปยิ่งเยอะ
ใช่
ห้อยลงไป แต่เราก็ค่อยดึงขึ้นมา
แบบว่าเยอะจริงๆแต่สุกไม่ทัน
ปลูกทิ้งไว้นะครับแบบนี้ก็ได้กินนะ
ดีกว่าซื้ออยู่ได้กินเรื่อยๆอยู่ช่วงนี้ พี่จิ๋ว
โอเค
นี่นะคะผลผลิตของเรา ที่ไม่อยากเก็บแต่ก็ต้องเก็บนะพี่นะ
มันหนาวแล้ว
หนาวแล้วค่ะ
โอเคครับ
ตรงนี้เราก็จะเก็บอยู่นะคะทุกคน
อย่างละเม็ดสองเม็ดนะครับ อืม อืม
เห็นไหม นี่ เป็นเม็ดเล็กๆแต่ว่าไม่โตเลย ดูดิ
เดี๋ยวนะครับต้นมันเหี่ยวแล้ว
ไม่โตเลย
ดูอากาศครับ เย็นเจี๊ยบเลย
ทุกคนคะตอนนี้ก็เก็บพริกเสร็จแล้วนะคะก็คือผลผลิตที่ได้ก็ไม่สมบูรณ์หรอกยังไม่แดงเนาะ
ยังไม่แดงเท่าไหร่นะครับแต่มัน
มะเขือเทศก็ยังไม่สุกนะคะทุกคนแต่ว่าเราต้อง เก็บนะคะอย่างน้อยก็คือได้กินผลผลิตเนาะกินได้อยู่วันนี้ทำน้ำพริกมะเขือเทศนะคะ
ครับ โอเคครับ
สำหรับวันนี้ก็คือรื้อสวนผักนะคะทุกคน ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเยอะนะได้เยอะ
อากาศเย็นมากทุกคน
ผมปวดหัวแล้ว ตอนเนี้ย